สอนมือใหม่แต่งหน้าลุคใสๆแต่งดูเหมือนไม่แต่งเล่นน้ำวันสงกรานต์ สวัสดีทุกคนนะคะก็มาแต่งกันเลยนะ โดยการเริ่มจากสเปรย์น้ำแร่แล้วก็ลงสกินแคร์อะไรให้เรียบร้อยนะคะ งานผิววันนี้โซจะใช้รองพื้น 2 เฉดสีนะคะ ก็เอามาผสมกันนะ เทคนิคนี้เนี่ยสำหรับใครที่ซื้อรองพื้นมาแล้วมันไม่ตรงสีผิวนะคะ ก็สามารถเอาแต่ละเบอร์เนี่ยมาผสมเพื่อให้ใกล้เคียงกับผิวเรามากที่สุด แต่ลุควันนี้นะโซต้องการสว่างนิดนึงนะคะ ก็เลยมาเพิ่มความสว่างโดยการผสมรองพื้นนะคะ ให้ขาวกว่าหน้าเนาะแต่ว่าก็จะแต้มแค่ ตามบริเวณจุดที่ต้องการเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะโซจะใช้ Lip for You 2 เบอร์ 13 นะคะ มาทำเป็น blush on ใครที่มีครีม blush ก็ใช้ครีม blush แทนก็ได้นะคะ ในการใช้ลิปหรือครีม blush เนี่ยจะยิ่งทำให้การแต่งหน้าติดทนแล้วก็กันน้ำด้วยนะทุกคน แต่ว่าต้องเกลี่ยดีๆนะ ไม่งั้นพังนะคะ ต่อมานะคะโซก็จะใช้แป้งคุมมันนะคะ มาลงบริเวณ T-zone แล้วก็ใต้ตาซอกจมูก ซอกแก้มนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าผากนะ เพื่อเซตผิวนะคะ ให้มันติดทนทั้งวันเนาะ งานผิวได้แล้วนะคะ ต่อมาก็งานตา งานตานะคะ โซจะแต่งแบบง่ายๆเลย โดยใช้สี shimmer นะคะ สีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ลงไปบริเวณเปลือกตาก่อน โดยใช้แป้งเนี่ยเบนๆเกลี่ยๆให้ทั่วเลยนะ ส่วนสีที่2นะคะ ก็เป็น shimmer อีกเช่นกัน แต่ว่าจะเป็นออกสีน้ำตาลทองนะคะ โซจะมาคัดเบ้าบริเวณหางตาเบาๆแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ใช้สีน้ำตาลอันเดียวกันนี่แหละ มาทาบริเวณใต้ตาล่างด้วยนะคะ เอามาเราก็มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้โซจะเพิ่ม trick ในการจับจีบช่อขนตานะคะ ให้เหมือนสาวเกาหลีแล้วตาเราก็ดูกลมโตสวยด้วยนะคะ หลังจากที่เราปัดมาสคาร่าแล้วเนี่ยเราก็เอาแหนบนะคะ มาค่อยๆจับจีบจับช่อนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นการกรีดอายไลเนอร์เนาะ โดยโซจะกรีดให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติ เลือกอายไลเนอร์ที่กันน้ำได้เลยนะคะ การกรีดอายไลเนอร์ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะ วางกระจกให้ต่ำนะคะ จะทำให้เรามองเห็นและก็เขียนได้ง่ายขึ้น แล้วก็วางปากกานะคะ ให้ขนานกับดวงตาของเราก็จะกรีดง่ายขึ้นค่ะ ต่อมางานคิ้วนะคะ ก็เลือกดินสอเขียนคิ้วที่กันน้ำแล้วก็มาสคาร่าคิ้วที่กันน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเล่นน้ำแล้วเปียกหรือว่าเหงื่อออกเยอะๆเนี่ย มันก็อาจจะไหลเยิ้มและหลุดได้นะคะ ต่อมานะคะโซก็จะมา contour ดั้งนิดนึงนะคะ โดยจะ contour บริเวณสันดั้งนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ปลายจมูกนิดหน่อยนะคะ เพื่อความเป็นแบบธรรมชาติไม่ดูเป็นแท่งทื่อเกินไปเนาะ หลังจากนั้นโซก็จะใช้ไฮไลท์นะคะ มาแต้มบริเวณสันจมูกแล้วก็ปลายจมูกนะคะ แล้วก็แต้มบริเวณโหนกแก้มคางหน้าผากนะคะ เพื่อเป็นจุดกระทบแสงนะคะ เวลา แดดส่องอะไรเนี่ยหน้าเราจะดูฉ่ำดูเงามาก ต่อมานะคะก็จะมาทาลิปเลยนะคะ โซจะใช้ลิปสีชมพูที่ทาแก้มนะลงเป็นพื้นก่อน แต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอ้ยเอาเป็นสีนูดกับสีส้มดีกว่าก็ finish look ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นลุคใสๆที่แต่งเยอะแต่ก็ออกมาแล้วดูเหมือนไม่แต่งนะคะ ลองเอาไปฝึกแต่งกันดูนะคะ